เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Forge นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมก็ได้อัปเดตมาแล้ว และอัปเดตวันนี้ก็แจกโค้ดมาประมาณ หนึ่ง โค้ดนะครับท่านผู้ชม แต่ไอโค้ดเนี่ยมันสามารถ reroll ได้ตั้ง สิบ reroll ซึ่งผมก็ใช้ไปแล้วแหละ แต่เดี๋ยวผมจะบอกว่าโค้ดมันคืออะไรนะ วิธีใส่โค้ดให้ทุกคนกดการตั้งค่านะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดแล้วก็พิมพ์อย่างนี้เลยพีคนะทุกคนเออ แล้วก็กดรับสิทธิ์ซึ่งผมรับไปแล้วนะเออมันก็เลยเขียนว่าโค้ดถูกรับไปแล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคอัปเดตใหม่มาเนี่ยมันมีอะไรมาบ้าง อย่างแรกเลย ทุกคนสามารถซ่อนชุดเกราะได้นะครับท่านผู้ชมสามารถเปิดชุดเกราะหรือซ่อนชุดเกราะได้หากใครที่แบบรู้สึกไม่ชอบชุดเกราะของตัวเอง แต่ status ก็จะไม่หายไปนะทุกคนเออ status ก็ยังเหมือนเดิมนะจ๊ะ แล้วต่อมาต่อมาก็จะมี quest ใหม่เข้ามานะ เป็น quest เปิดประตูนะครับปกติเราต้องเขาเรียกว่าอะไรอะ bug เข้าไปซื้อ pickaxe ใช่ไหมโดยการใช้ card demon แต่เดี๋ยวเนี้ยไม่ต้องแล้วทุกคนเพราะว่ามันมี quest เข้ามาใหม่แล้วนะ อัปเดตนี้ก็อาจจะเป็นอัปเดตที่ยังไม่ใหม่มากสักเท่าไหร่ <laughs> และแถมอ่ะเกมนี้อาจจะถึงจุดจบนะทุกคนถ้าแบบ โปรเขาไม่เลิกเลิกแบบฟาร์มกันจริงจังอะทุกคนต้องมีระบบแบนกันจริงจังนะเออแล้วพอเราลงมาข้างล่างเนี่ยให้เราเดินมาตรงมาเลยนะทุกคนแล้วเราก็จะเจอไอ้ถ้ำอุโมงค์นี้ให้เลี้ยวซ้ายไปเลยเออแล้วเราก็ต้องไปรับ quest นะทุกคนเขาจะให้เรารู้สึกว่าเอาแร่ demonic สามก้อนนะซึ่งตอนนี้ผมมีแค่ก้อนเดียวนะทุกคน <laughs> คือแร่เนี่ยไอ้แร่ demonic เนี่ยผมว่าถามจำเป็นกับการ craft ของไหมไม่ขนาดนั้นนะแร่อสูรเนี่ยทุกคนผมใช้เพียงแค่ไอ้ดาบเนี่ยมันก็แรงพอแล้วนะ ดาบแร่ตาแล้วก็แม็กไมแล้วก็การแข่งขันเนี่ยดาบอะไรวะ epic <laughs> มันเขียนว่าการแข่งขันนะ ผมใช้แค่นี้มันก็เพียงพอแล้วนะทุกคน เออ แต่ใครจะใครจะ craft ลง craft แร่เนี่ย ใครอยากได้อาวุธที่แรงที่สุดในเกมเนี่ย ก็พยายามเก็บแร่แล้วก็ไปฟาร์มก่อนนะ เพราะว่า pickaxe นั้นมันก็ไม่ได้โหดสักเท่าไหร่นะทุกคน แต่ก็สามารถมาแลกได้นั่นเองนะทุกคน ก็เอาเป็นว่าอัปเดตของวันเนี้ยก็มีประมาณนี้นะทุกคนสามารถมาฟาร์มแล้วก็เก็บวงเก็บเวลกันได้นะ และแถมตอนเนี้ยมี lucky boost คูณสองนั่นเองนะทุกคนก็ทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะขุดแร่ได้ดีมากขึ้นนะ เออ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีสัตว์ประหลาดใหม่เข้ามานะ ซึ่งถามว่าแรงไหมไม่แรงนะครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวหาแป๊บทุกคน เออ ไม่อยู่ตรงนี้เว้ย เออ นี่นี่นี่เจอแล้วทุกคน อ้าวติด bug เฉย นี่มันจะปล่อยพลังนี้มา ไม่ค่อยแรงนะ โอ้โห อันนี้ damage dead เออ ดูดูดู ไม่ถึงโอ้ตัวตายเลย <laughs> โอเคแล้วอัปเดตของในวันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ของเกมอะไรอ่ะ ของเกม The Forge นะ ทุกคนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะ วันนี้มาแจกโค้ดแล้วก็มารีวิวอัปเดตวิธีรับ quest เปิดประตูใหญ่นะทุกคนเออ